สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแนวทางการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ
โอนเงินแจ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องรอตอบนะโอเครัฐบาลไทยงวดนี้เด่นสามเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปออมสินก่อนเนาะ เดี๋ยวนะเปิดไลน์แอดมินก่อนโอ้โทรศัพท์ค้างปะเนี่ย เห็นนะเนี่ยครับอ่ะแคปออมสินเลย ใช่ละเรียกคอยเนี่ยออมสินก่อนเลย อ่ะแคปออมสินก่อนเลย โอ้ยอ่านผิดแล้ว เออมือถือค้างไป <laughs> อ่ะ แคปออมสินก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวจะเนี่ยดูคนเนี่ยสามขวดกะสั่งปลาร้าสามขวดเห็นไหมเด้งเต็มเลยนะครับเนี่ยรายการใหม่เด้งเต็มเลยนะครับขอบคุณลูกศิษย์นะสองหมื่นคนแล้วขอบคุณนะครับอ่ะแคปออมสิน นะครับใครอยากช่วยอาจารย์นะครับลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับถ้ารับปลาร้าก็พิมพ์ว่าปลาร้าเบอร์โทรเช็คให้ชัดเจนละเอียดด้วยไม่ต้องรอตอบนะปลาร้าสามขวดอะเห็นไหมดีใจกับเนี่ยเห็นไหมรัวๆเลยครับเนี่ย ขอบคุณนะครับ ปลาร้าสามขวดค่ะเห็นไหม โอนเลยนะครับโอนเลยไม่ต้องพิมพ์พิมพ์ เฉยๆนะโอนไว้เลยนะครับ ดูเลขบัญชีด้วยถ้าบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปถึงใช่นะ ไหนไหมแจ้งที่อยู่ไว้เลย อ่ะออมสินนะครับงวดนี้เด่นแปดฟันแปดรูดแปดเม็ดเดียวแปดสามสามแปดเห็นไหมคนโอนเงินเต็มเลยปลาร้าสามขวดร้อยแปดสิบเดี๋ยวอาจารย์ไปไล่ดึงนะ นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณเนอะขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะ เอฟ ซี ขอบคุณ ที่ยังสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกทุกคนเลย เม็ดเดียวสามแปดแปดสามนะครับแปดสามแปดเจ็ดสามเจ็ด อันนี้ออมสินนะแปดสองแปดสี่แล้วก็แปดแปดครับรูดแปดได้เลยสามตัวมีแปดสามเจ็ดแปดสามสองแปดสามสี่นะครับแคปไว้เด้ออาจารย์นับหนึ่งถึงห้าแคปแล้วเราจะไปต่อรัฐบาลไทยเลยเนาะออมสินนี่เข้าบ่อยนะครับเข้าบ่อย ดูดูข้อความรัวเลยเห็นไหมคนโอนเงินเต็มเลยเห็นไหมสลิปนะ นะครับรัวมากนะขอบคุณคนดูสองหมื่นคนนะครับแม้ข่อยอ่านทันมาน้อยเหมือนแรง นะครับดู โหโอนเงินเต็มเลยนะครับปลาร้านอตตี้ดูดู ขอบคุณนะครับ คนดูสองหมื่นสองแล้วนะครับ สองหมื่นสองฝากแชร์ด้วยนะใครยังไม่แชร์เนาะขอบคุณทุกคนด้วย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยกันแล้วนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นสามฟันสามรูดสามครับรัฐบาลไทยงวดนี้เด่นสามฟันสามรูดสามนะครับสามเจ็ด เม็ดเดียวสามเจ็ดกับหนึ่งสามนะผมมันเป็นผมชอบสองเม็ดนะงวดนี้ สามเจ็ดสามแปดเจ็ดแปด สามหนึ่งสามหกสามศูนย์ สามเจ็ดสามแปดเจ็ดแปด สามหนึ่งสามหกสามศูนย์ สามตัวมีสามเจ็ดแปดสามหนึ่งแปด แล้วก็หก หนึ่งสาม สามเจ็ดแปดสามหนึ่งแปดหกหนึ่งสามชอบตัวไหนกันบ้างแคปหรือยังนะครับแคปแล้วจะไปดูรูปปู่ดูดูดูขอบัญชีค่ะ เห็นไหมบัญชีอยู่ในนั่นนะโอนเงินให้ดูสามขวดร้อยแปดสิบนะคะ คนคนบูชาไอ้คนอุดหนุนเต็มเลยขอบคุณนะครับ นะครับแคปหรือยังแคปแล้วบอกว่าแคปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูธูปปู่พร้อมกันเนี่ยแต่สามตัวผมชอบหมดเลยสามเจ็ดแปดสามหนึ่งแปดแล้วก็ หกหนึ่งสามผมได้ผมชอบสิบห้าแต่มันอั้นแล้วมั้งสิบห้าไหมอืมสิบห้าอั้นแล้วแหละ เนาะแคปไปตัดเล่นไปดักเอาแล้วกัน เนี่ยชุดนี้มหาโชคเนี่ย ผมนับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะแล้วก็ออมสินนะครับ เดี๋ยวจะไปดูธูปปู่พร้อมกันเดี๋ยวไปดูตอนนี้แหละแล้วก็ขอขมากรรม ขอขมากรรมเสร็จใครอยากคุยกับผมก็ค่อยคุยเนาะ เพราะว่าพอให้ธูปปู่หมดแล้วคนก็ออกหมดเลยผมก็เลย สาธุในความดีสาธุนะครับไม่ต้องติดตามแค่เรื่องหวยนะไม่อยากให้ติดตามแค่เรื่องหวยอยากให้ติดตามเรื่อง สิ่งที่ผมทำนี้ด้วยนะครับ บางครั้ง หวยมันอาจไม่ถูกคุณมาเห็นผมไปช่วยคนผมคิดว่าคุณยิ้มตาม ผมนะ แคปหรือยังพิมพ์ให้ผมหน่อยไม่มีแคปแล้วครับท่านพอดีค่ะแคปไหม อาจารย์ก็ดูแลสุขภาพขอบคุณนะครับผมก็ ตรวจโควิดประมาณอาทิตย์หน้าผมจะได้ไปหนองคายนะผมจะได้ไปแจกข้าวไปแจกอ่าชุด พี พี อี นะครับเนาะ เดี๋ยวผมฉีดวัคซีนครบ สักเดียวใส่มาฉีดละปะเดี๋ยวเราไปดูธูปปู่กันผมจะได้ลงอ่าลงพื้นที่เอง ลงพื้นที่ไปช่วยโควิดนี่แหละแต่งชุด พี พี อี ลงเลย เดี๋ยวอ่ะผมมีความคิดข้อหนึ่งนะครับที่ผมอืมนึกว่าจะไปชน เนี่ยธูปปู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นตัวไหนเห็นตัวไหน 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 แคปแม่แคปแม่ เห็นตัวไหน เห็นตัวไหนเดี๋ยวจะพาขอเข้ามากรรมเลยนะครับ เห็นตัวไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ ผมถ่ายรูป ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน เห็นตัวไหนเนาะ เห็นตัวไหนเนาะนี่แหละ คนดูสองหมื่นห้านะครับเห็นตัวไหนเนาะฝากแชร์ด้วย นะครับผมเห็นนะ อาจารย์เห็นสามสองสามนะครับเลขอาจจะออกหามหรือเปล่าวันนี้สามเราเด่นอยู่แล้ว สามสองสามเนี่ยผมซื้อเลยเม็ดเดียวสามสองสามสามสองกับสองสองอืม สามสองธูปปู่สามสองกับสองสองเราไปดูใส่ชุดของเรา ไปดูใส่ชุดของเรา เดี๋ยว อาจารย์ให้ชุดทุนน้อย ว่าชอบซื้อตัวไหนดีนะครับเพราะว่าบางคนทุนไม่เยอะ โอ้ตอนนี้คนโอนเงินเต็มเลยนะครับลิงก์ใครอยากช่วยค่าน้ำมันลิงก์นี่ปักหมุดเลยนะไปบูชาไปอุดหนุนปลาร้าอาจารย์ได้นะครับ เนี่ยเลขเรามันเด่นมันเด่นสามอยู่แล้วในนี้ไม่มีสามสองด้วยนะครับปูดักให้นะปูดักให้นะชุดเต็ม นะครับชุดเต็ม เด่นสามอยู่แล้วเข้ากันเลยนะสามสามสองนะ เนี่ยชุดนี้อาจารย์ดักสารหนึ่งปูให้สามสองนะ สามสองสามปูให้นะครับเนาะเข้ากัน เลยทีนี้เคมีเข้ากันเลยเนาะ อันนี้เจ็ดสามตะปูเนาะ สาธุเลยอย่าลืมนะทุกชุดเลยนะครับ ทุกชุดเลยนะครับอย่าลืมชุดที่ซื้อชุดปู่แล้วอย่าลืมชุดที่อาจารย์ให้นะบางคนว่าทำไมมันหลายชุดจังคือ เนาะถ้าเราเล่นแล้วเราก็ต้องดักไว้ทุกทางนั่นแหละเนาะเพราะว่า ถูกดีกว่าไม่ถูกอ่ะเนาะอืม ใครชอบเน้นๆก็นี่แล้วสองสามสองเนี่ย lottery เนี่ยรวยถูกรางวัลที่หนึ่งได้เอาเงินมาช่วยโควิดกัน กับเจ็ดสามแปดสามหนึ่งแปดด้วยนะสามหนึ่งแปดหกหนึ่งสามอย่างนี้สามชุดสามตัวติดไว้หมด ทุกชุดนั่นแหละปลอดภัย ห้าบาทสิบบาท lottery ใครรูดสามได้รูดเลยจบเพราะว่าปู่ยืนยันแล้วว่ามีสาม สามหนึ่งสองเออหนึ่งสองสามมาวะ สวยเนาะ น็อต ไอ้ไอ้นั้น พวงกุญแจเราเลขอะไรวะ ที่เราดูเมื่อคืนมันอะไรสามสองศูนย์ไหม ผมซื้อจักรยานยนต์มาใหม่ ศูนย์สองสามเนาะเนี่ยสามสองมาเนี่ย เลข คือเมื่อคือผมซื้อมอเตอร์ไซค์มาใหม่ครับเลขกุญแจมันศูนย์สองศูนย์สองสาม ตรงกันเลยศูนย์สองสาม จุดธูปปู่ได้สามสองสามสองมาอุ้ยมาล้านเปอร์เซ็นต์ไหมน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ ศูนย์สามสองตรงกับธูปปู่เลย เออ เนี่ย ผมเม็ดเดียวได้เลยอ่ะมาดูดิอันนั้นศูนย์สามสองอันนี้สองสามสอง ดูดิ เนี่ย เนี่ย เออ มาเนี่ยมาเนี่ย คือ คืออ่าป้ายมอเตอร์ไซค์ไอ้พวงกุญแจที่ซื้อมาก็คือ ได้ศูนย์ศูนย์สามสองเขียนไว้เมื่อคืน แล้วมาจุดธูปปู่ได้สามสองสามอีก เลขเด่นอาจารย์คือเด่นสามด้วยงวดนี้เด่นสาม รูดสามก็เด่นแล้วมาชนกันหมดผมว่า โอ้วันนี้วันนี้ปัง ปังสามสองชอบชอบชอบไหมชอบสามสองเหมือนกันไหม อาจารย์ไม่อ่าเดี๋ยวเลขต้นไม้พรุ่งนี้ไปดูให้ ไปดูให้เดี๋ยวพรุ่งนี้โพสให้พรุ่งนี้จะไปขอเลขต้นไม้ด้วยว่ามีสามไม่ได้มี สามจัดเลย เอฟ ซี หลายคนรวยกับต้นไม้ใช่ไหมก็เลยถามหาต้นไม้คือวันนี้ที่ไม่ได้ไปดูเพราะว่าฝน